มาไอ้กุ้งว่าขึ้น1,500แล้วเดะน้าอ้อย
อืม เอ้า คือขึ้นอีก
เอ้า ปุ๋ยมีแต่ขึ้นติกุ้ง ข้าวเดะซั้นน่ะ ข้าวมีแต่สิลงพะนะ ข้อยมามื้อนี้ลงอีหลี 50 ตังค์
<chuckles> เท่าใด
9 บาท
อ๋อว่าสิ
50 มื้อนั้นมัน 10 บาทแหมเฒ่า
เอามาขายเดะ
ลงอีกแล้วหน่อยเอ้ย
โอ้ เนาะ
คันถ้าขายปีหน้าเขาก็ตีเราเป็นข้าวเก่าหมดเลย
โอ๊ยข้าวเก่าล่ะเนาะ
เก่าก็เป็นราคาบ่ได้ราคาเครื่อง
แม่น นี่ล่ะมันนั่นอยู่เดะ ว่าเป็นก็ได้
เป็นข้าวเก่าเบิด
อือ
ขายออกเด้อหน่อยเอ้ยเอาของใหม่บ่มีเหล้าใส่เด้อ
ทันได้ขายอยู่ ทันได้ขายอยู่นั่นน่ะ
อย่างขี้ร้ายก็จัก 11 12 บาทให้แหน่เนาะ
ถูกแล้วเนาะ
สั่งเขาไปอั่นหุงขายรอบสองบ่ขึ้นแหม ข้าวสหกรณ์
ข้าว อืม
ลูกสาวอีน้อยๆน่ะสั่งให้แต่อันแรกขึ้นดีดี
โลเท่าใด
เขาสั่งเป็นสอบเลยนะ
โอ้
สอบน้อย900
ยังถูกอยู่เดะเนาะ
สอบใหญ่ 50โลนั่น
แม่น
เท่าใดข้าว50 โล
1,600
สมัย แต่กี้ซื้อข้าวเคี้ยวงู สอบปุ๋ยเรานี่1,400พู้นน่ะ ข้าวสาร
อืม
1,600ข้าวเจ้านะ
ปีนั้นกว่าสิได้ซื้อข้าว เอารถเกี่ยว คันเอารถเกี่ยวผั้นมาตาก ฝนผั้นมาน้ำเพียงแข้งตากอยู่งานนาข้าวมู้บัด
อืม
เปียกดำ เอามาขายหมดซื้อข้าวกินปีนั้น
อืม
ซื้อข้าวกินก็บ่เบิดบาทบ่เบิดหลายเดะ
บ่ค่ะ บ่หมด
มันเปลืองแต่เงินน่ะ
แต่อยู่บ้านนี่ก็บ่ค่อยกินข้าว
กินแนวอื่น
ปีนี้ก็ซื้อสอบเดียวนึงนะอันแต่อยู่ผู้เดียวเนาะอันนี้ซื้อมาขายหน่อยๆมันก็เลย
แม่น
อืม จ้า
ว่าใครพากันกินข้าวเด้แม่กับลูกมาอังกฤษแม่เฮากินกับหยังแม่
บ่เปลือง ข้าวจ้าวแฮ่งบ่เปลือง
ปีนี้ทันได้ซื้อจักสอบซื้อแต่ปีกายแล้วเบิดสองสอบ
ข้าวจ้าวบ่เปลืองดอก
สิไปสั่งอีกอยู่นี่
ของสหกรณ์ติ
สหกรณ์ข้าวสหกรณ์
ตกกล้าวานนี้ได้ผู้ละ50 มัดกับยาย เขาเจ้าจ้างมัดละ 5 บาท
อืม อืม
เอานำเพิ่น4 บาท
5 บาท 6 บาท
จ้า
อือ
โอ้
เอานำ โอ้ย เขาก็เว้าฮอด5 บาทดอกอ้ายซั้น
ข้าวละถูกว่าติ
บัดนี้ มันไอ้จ้างมันหนึ่งหลายกว่า5 บาทเด้เฮาไปจ้างดำอีกบัดนี้บวกเข้าไปบัดนี้
แม่น
บวกเข้าไป
อยู่บ้านจ้างปล่อย35เนาะ มันว่าถามหาบัดนี้กำมาแลงมา
จักแม่นหยังแหน่
ล้างตีนล้างมือว่าติ
เหล้าเบียร์อีกโอ้ย
แก้แม่น เป็นจั่งซั้นล่ะ
ดำนามันได้ผู้ละ
บ่ปล่อยเดะบัดนี้ยามวัน
ฮอดปานนั้น
บ่คือ
ก็มีตำบักหุ่งมีน้ำคือเก่า
บ่คือเจียวเดะเนาะ
บ่ปล่อยคือเก่าน้ำตำบักหุ่งซื้อให้กินคือเก่า
แม่นบ่ปล่อย
เราก็บ่กล้าปล่อยแหล้วเนาะ
อันช่วงวันดำนาไคแหน่ เจ้าละ10กล่องเจ้าละ7กล่อง
อืมส่งล่ะติน่ะน้อย
เขาไปส่งแล่นส่ง เงียบหลายมื้อละพันมื้อละ700-800เท่านี้หน่อย
อืมก็ยังไคอยู่เดะนั่น
ยังไคอยู่ไป
เออ
บ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อหรอก
แม่น
วันนี้ไปดูหมอทางบ้านหนองโสดเพิ่นว่า เฮ็ดใหม่ก็จั่งซี้ล่ะอดเอาต่อไปมันสิดีดอกเงินทองสิเป็นเศรษฐีดอกหั้นนะ
อืม <chuckles>
เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะแม่เออมันก็จ่มดีซั่นดอกมันบ่ได้ขายแต่ละมื้อมันก็จ่มแล้วล่ะเนาะ
อืม <chuckles>
แต่บางคนใจร้อนรุนแรงนะ
อืมอืมบ่นั่นน่ะติ
อืม
ความอดทนสูงเดะแม่ค้า
โอ๊ย
บัดนี้ซั่วสิได้เงินเขาเจ้าล้า ซั่วสิจัดของซั่วสิมาได้นั่งขาย
บัดนี้ซื้อของอั่นไปลงขายเหล้าเบียร์ซั่วสิได้ขนมห่อบ่กำไรห่อละ
ห่าลาง
สลึงเด้ซั้นดอก
ห่าลางคนย่างเข้าร้านมา อุ้ย นั่งอยู่ซื่อซื่อก็พู้นน่ะมีคนเอาเงินมาส่งข้อยอยากหยิกปากว่าซั้นเดะ
โอ้
ข้อยเครียดหลาย
ย
ซั่วสิได้มานั่งขายนี่
ตื่นขึ้นมามันเป๊กก้ง
วิน
กักจั่งซี้เซ็นแล้วแหม
ไปโก้งกะไคตั่ว เรานอนอยู่ตีสี่ตีห้าเราก็ล้มหัวลง
บ่ปลุกเดะบ่เปิด
ซื้ออั่น สมัยแต่กี้เนาะ แก้วละ5 บาทแหมน้อย
อืมแต่กี้
6 โมงเช้าก็บ่ลุกเดะหน่อยบ่ลุกแต่เช้าเดะ
ไปตีฝาประตูตึ้งตึ้งอยู่หั้นล่ะ โอ๊ย
นี่แหละนั่น
ตี 1 ตี 2 เด็กน้อยก็มาปลุกแต่ว่าบ่ลุกหมู่เขากินเบียร์มื้อหนึ่งสิเอาลังหนึ่งว่า
นั่นตอนนี้ล่ะเนาะ เมื่อยล้าแล้ว
ตี 2 แม่หน่อย
อืม
ตายแล้วเมียสิมาเอาเบียร์เป็นลังแต่สูสิเอาจักลังหั่นกูได้นอนกูบ่ต้องมาปลุกซั้นดอกโทรแล้วก็โทรน่ะหน่อย คนนอนหลับกูได้ยินติกูปิดเสียงแล้วเนาะ
เออ ได้ยินอยู่แม่ติ
อืม ทางคืนแล้ว คันดึกมาแล้วบ่ได้ขายกูก็บ่งึดซั้นดอก
แถวบ้านเราเดี๋ยวนี้เล่นบักเซ็น
บัดนี้อั่นมันกินขนม
เซ็นคักอยู่เดะเนาะ
เซ็นแล้วแล้วบ่ย่างผ่านฮอดหน้าร้านเดะน่ะ
เอ้า
นี่ล่ะสมพอบ่อยากขายของเนาะ
เอ อ
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกเดะว่าถ้าอยาก
บ่บางคนก็
จ้า
รู้จักคนให้ขายของ
บ่เปิด
สิรู้จักเลยว่าคนในหมู่บ้านเราผู้ใดเป็นจั่งใด
สิได้ เป็นจั่งใดแม่นบ่
แม่น
บางเจ้านั้นว่าบ่เห็นหน้าเราเท่าปานนี้ล่ะ
อืม
บ่ย่างผ่านฮอดหน้า
อืม
บัดนี้นางก็ว่า
ร้านก็ยัง
แม่
เคยผ่านมาแล้วเดะอันนี้
มันเอาไปแล้วมันคือเสยแต่ล่ะถือว่าทำบุญว่าจั่งซี้เลยแหล้วมันบ่ให้เราก็ทำบุญตั่ว
อืม
เงินลงทุน80,000ฮอดมื้อปิดร้านเหลือเงิน28,000
<chuckles> มันไปไสติ
มันไปไส
<chuckles>
ทำบุญไปนำหลานเราก็ได้เว้ากับหนูน่ะ
แม่ลำว่าเซาเซาเทิงอึดหลับอึดนอนข้อยบ่ได้อยู่ได้เซามาบ้านข้อยบ่ได้นั่น
อืม
สวยมันก็บ่มาตลาด
เทิงแล่นขายของช่วยพะนะยายว่าไปหาขายแรงซะลูกเอ้ยพะนะ ขายได้4-5 ปีอะ แต่ว่ารู้จักคนคือเพิ่นว่าอีหลี ว่าผู้ใดเป็นจั่งใด
ผู้ใดเป็นจั่งใดติ
ขายบัดใดมันก็เซ็นบัดนั้นมันก็บ่มาหาบัดนั้นบักอันนี้น่ะมันมึนคักมึนคักแท้
โอ้บ่ไกลล่ะ คันซังไผอยากให้มันบ่มาใกล้มันเซ็นเด้อมันสิบ่มาใกล้เด้
อือฮึ
มันบ่แม่นว่ามันนั่นเด้มาฮอดมันบ่ฮู้ว่ามันเซ็นติดหนี้เราเด้มันมาเอาไป
บัดนี้ขายน้ำมันขวด
เปิดก่อนแม่นบ่
ขายน้ำมันขวดน้อยน้อยเราสิได้แค่ขวดละบาทเราให้แล้วเราคำนวณแล้วเทจอกลงเอาไว้ก่อนเด้อน้อยน้อยมันดูดคืนได้บ่เอา
อา
มันบ่แม่นว่าแต่ให้เงินให้เราเด้
อา มัน